नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा।
मेरी आवाज ही पहचान है, गर याद रहे।
ต้อนรับคุณ Aruni Bagga เข้าสู่รายการ Thailand Morning Call ในตอนพิเศษวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่เรารำลึกถึงการจากไปครบหนึ่งปีของผู้ที่เป็นเสียงของประเทศอินเดียครับ เป็น Nightingale เป็นผู้ที่ขับร้องเพลงมากกว่า เจ็ด ทศวรรษนะครับ เป็นเสียงให้กับนางเอกของบอลิวูดตั้งแต่ภาพยนตร์ขาวดำจน Miss World อย่างอัชวริยารายนี่นะครับ ก็คือโอ้โห ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของอินเดียเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ วันที่ หก กุมภาพันธ์ วันนี้เราก็รำลึกถึงครับ แต่อย่างที่เราคุยกันตลอดนะครับว่าคือเอ่อเธอเองก็ได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมารำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของนักร้องผู้นี้กันนะครับ เธอก็คือ Lata Mangeshkar นะครับ หรือว่า Lata Mangeshkar นะครับ ซึ่งมีอิทธิพลต่อชีวิตของอรุณีและมีอิทธิพลต่อชีวิตของผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราเลยอยากนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวไทยได้รู้จักกับเธอผู้นี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณอรุณี
สวัสดีค่ะคุณวีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ครับ คุณอรุณีอัปเดตผลงานก่อนครับ ล่าสุดตอนนี้มีผลงานอะไรแล้วบ้างหลังจากเรื่องพรจากฟ้าและกำลังจะมีผลงานอะไรด้วยครับ
ค่ะหลังจากที่ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้าก็มีภาพยนตร์สั้นเรื่องแขกไปใครมานะคะเป็นเรื่องที่สองแล้วก็ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องที่สามก็ได้ถ่ายทำเสร็จไปแล้วปิดกล้องไปแล้วกำลังจะออกฉายภายในปีนี้กลางปีนะคะแต่ว่ายังบอกไม่ได้เป็นความลับก่อน <laughs> ค่ะ
ครับ รู้สึกว่า
แต่ก็ตอนคืออัลบั้มเพลงไทยก็ Return Home ที่ผลิตจากค่าย Classy Record ก็ออกมาแล้วสองเพลงนะคะทางช่อง YouTube แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียทุกทางนะคะเพลงแรกก็คือโบกมือลาด้วยรักเพลงที่สองคือแสนดีนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ไปติดตามเยอะ
แน่ แน่นอนแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตทางค่ายเพลงนำ เอ็ม วี มาเผยแพร่ในช่อง YouTube ของ
ดีค่ะ
Nomad Media Thailand ด้วยนะครับ ส่วนภาพยนตร์เนี่ยได้ยินมาว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เลยนะครับ คือ A-list ทั้งนั้นเลยที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ congratulations ล่วงหน้านะครับ ขอให้ปังๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ในปีนี้นะครับ พูดถึงลาต้าหน่อยครับ คุณอรุณีอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าคือเธอยิ่งใหญ่มากนะฮะ คืออินเดียเนี่ยใช้คำว่า voice of the nation แล้วท่านทูตสุจิตราที่ที่เป็นท่านทูตอินเดียเมื่อปีที่แล้วตอนที่ มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยท่านบอกว่าคือท่านใช้คำว่า end of the era คือโอ้โหคือมันไม่มีใครที่จะมาเทียบเท่าลาต้าได้อีกแล้วอะครับคุณอรุณีอะไรคือความพิเศษหรือความยิ่งใหญ่ของลาต้าสำหรับอรุณีครับ
เอ่อพูดถึงความยิ่งใหญ่ของคุณลต้านี่เราแทบจะเป็นผงธุลี <laughs> ที่จะกล่าวถึงเอ่อความความยิ่งใหญ่ความความ perfection ของเธอนะคะคือคือสำหรับอรุณีแล้วก็เชื่อว่าสำหรับเอ่อนักร้องอีกหลายๆคนนะคะก็เธอคือไอดอลเธอคือคือถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึง complete singer ถ้าเกิดคนคนหนึ่งเนี่ยอยากจะฝึกให้ตัวเองเป็นนักร้องที่สมบูรณ์แบบต้องให้คุณลตาเป็นไอดอลเรา ซึ่งอรุณีก็ใช้ท่านเป็นคือนับถือท่านเป็นไอดอลตัวเอง แล้วก็ฝึกฝนว่าเออทำไมเขาถึง perfect ขนาดนี้ โน้ตหนึ่งแบบว่าคือเขาจะไม่มีเพี้ยนเลย เขาจะเป๊ะมาก ซึ่งมันมันเป็น completeness อย่างหนึ่งของการร้องเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียง เสียงนี่คือเสียงสวรรค์เอ่อถ้าจะถ้าจะบอกว่าพระแม่สรัสวตีเนี่ยมาจุติในร่างเธอก็ก็ว่าได้ เพราะว่าเสียงของเธอคือ angelic voice คือเสียงสวรรค์ ไม่เพียงแค่เสียงอย่างเดียว ทักษะการร้อง diction การออกอักขระเอ่อคำพูด คำร้อง ทุกคำชัดถ้อยชัดคำ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักร้อง เพื่อที่จะสื่อถ่ายทอดออกมาว่าเรากำลังร้องอะไร เรากำลังพูดถึงอะไร การออกเสียงสำคัญมาก ซึ่งเธอมีทุกอย่างในตัวเธอ
ईश्वर सत्य है, सत्य ही शिव है, शिव ही सुंदर है। जागो उठ कर देखो, जीवन ज्योत उजागर है। सत्यं शिवं सुन्दरम्, सत्यं शिवं सुन्दरम्, सत्यं शिवं सुन्दरम्, सुन्दरम्। आ, आ, सत्यं शिवं सुन्दरम्, सत्यं सुन्दरम्।
ทั้งอรุณีและผมเนี่ยเราเกิดมาในบ้านอ่าอินเดียนะครับก็คือเกิดมาเนี่ยก็คือในบ้านนี่ก็เปิดเพลงของลาต้าอยู่แล้วเนี่ยซึ่งเราก็จะรู้จักกับเพลงเหล่านี้ผ่านการชมภาพยนตร์ ซึ่งเด็กๆเนี่ยผมก็คิดว่าโอ้โหนางเอกหนังแขกเนี่ยเก่งเก่งทำไมร้องเพลงเก่งจังนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพอครั้งแรกที่ได้ได้แบบว่า match ใบหน้ากับกับเสียงเนี่ยเราก็จะแบบตกใจเลยบอกว่าฮะ นึกไม่ถึงว่าจะเป็นจะเป็นคุณลาต้าไม่ใช่ว่าคุณลาต้าไม่สวยนะครับเธอเองก็เคยเป็นนักแสดงเธอเกิดมาในบ้านของเอ่อผู้ที่ทำละครเวทีด้วยซ้ำแล้วเธอก็เป็นนักแสดงแต่ว่ารู้สึกว่าจะรุ่งทางด้านของการร้องเพลงมากกว่าหลังๆมาก็เลยก็เลยก็เลยมาเอาดีทางด้านการร้องเพลงนะครับตั้งแต่ยังยังยังวัยเยาว์เลยว่างั้นเถอะยังเป็นหนังขาวดำเลยนะครับ แต่คือ character เนี่ยฮะคือคุณลาต้าเนี่ยไม่ได้แต่งงานนะครับทั้งชีวิตแล้วแล้วเธอก็จะมี สไตล์ของเธอก็คือถักเปียสองเปียแล้วใส่นุ่งสารีนะครับมีส่วนใหญ่ที่เราคุ้นตาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับซึ่งก็อ่ะ หลายหลายคนก็ได้รู้จักกับความหมายของสารีสีขาวจากเรื่องกังกูไบแล้วนะครับมันแทนได้หลายสิ่งมากๆเลยนะครับแต่นี่อารุณีเป็นเหมือนผมนะครับนึกว่านางเอกอินเดียทุกคนร้องเพลงเก่งแต่จริงๆแล้วคุณลัตต้าเนี่ยคือ playback singer เออคอนเซปต์ของ playback singer เนี่ยความหมายมันคืออะไรแล้วแล้วทำไมอินเดียถึงต้องใช้ playback singer ครับ
สำหรับเอ่อ cinema ภาพยนตร์อินเดียเนี่ย เรื่องเพลงเรื่องดนตรีเป็นเรื่องใหญ่ หนังบางเรื่องเนี่ยจะดังไม่ดังเนี่ยอยู่ที่เพลงนะคะบางทีหนัง flop แต่ว่าเพลงดังอ่ะก็ไปได้ ทีนี้เอ่อ music director เนี่ยให้ความสำคัญกับเพลงมาก แล้วเอ่อตอนจะจะกลับไปตอนที่ว่าเราเราเล็กๆ เราฟังเสียงลาต้ากันเอ่อสมัยเราเด็กๆเนาะเวลาเอ่อเอ่อเราดูภาพยนตร์บอลิวูดในบ้านเนี่ยก็จะมีเสียงเนี่ยเสียงเดียวที่ว่ามันมันมันเข้าหูเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันใช่ แต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะ นางเอกคนนี้ร้องทำไมร้องเสียงเพราะจังเลย พอกลับมาดูอีกเรื่องเรื่องถัดไปอ๋อก็เสียงเดิม แต่ทำไมนางเอกทุกคนเสียงเดิมทำไมมันเสียงเหมือนกัน <laughs> ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจ แต่พอเราเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เริ่มเข้ามาใน field นี้ก็เลยทราบว่าอ๋อนี่เขาคือ playback singing คือคนที่ว่าร้องเพลงหลังไมค์ให้แต่ว่า ดาราเนี่ย lip sync แต่ว่าคือความสามารถที่ถ้าจะพูดเนี่ย คุณลตาเนี่ยร้องเพลงให้กับสมัยมดุบาลา นาร์กิส มาถึงเอ่อเฮมามาลินี จนกระทั่งมาถึงเอ่อแอชวารียราย มิสเวิลด์อ่ะนะคะ คือ คือนักร้องคนหนึ่งเนี่ย เสียงเนี่ยไปได้หมดกี่ทศวรรษอ่ะ คุณวีคิดดูสิคะว่าความสามารถเธอมากแค่ไหน ทีนี้ playback singing เนี่ย
ครับ
การที่จะร้อง playback singing เอ่อ คุณลตาเนี่ยต้องใช้ความรู้สึกว่าเรากำลังเป็นนาร์กิส หรือเรากำลังเป็นเฮมามาลินีในเรื่อง ต้องมาศึกษาดูก่อนว่าซีนนั้นเป็นยังไง เขากำลังเป็นซีนเศร้า แล้วก็นางเอกร้องไห้ คิดถึงพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เธอก็ต้องใส่อารมณ์แล้วก็ใส่ character ตัวเองเข้าไปในดารานั้นๆ เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้ดี
आजा रे आजा रे, अब मेरा दिल पुकारा, रो रो के गम भी हारा, बदनाम न हो प्यार मेरा, आजा रे।
ซึ่งไม่ใช่ง่ายเลยนะครับคือคือเธอก็ต้องสวมบทบาทเป็นตัวละครตัวนั้นไปด้วยแต่ถ่ายทอดออกมาด้วยตัวโน้ตด้วยเสียงเพลงและแล้วเราก็จะเห็นว่าแม้แต่เสียงของคุณลต้าเองก็มีวิวัฒนาการตามวัยของเธอที่เติบโตขึ้นซึ่งที่ผมอึ้งมากคือแบบว่าเธอยังสามารถเป็นเสียงของ Miss World อาชวาเรียรายในวัยตอนนั้นคุณลต้าก็น่าจะหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงโอ้โหเธอมีวินัยสูง
นะคะ
ในการดูแลเสียงของของตัวเองนะครับเท่าที่ผมเคยอ่านบทความเนี่ยเหมือนกับน้ำเย็นก็ไม่ทานเลยแล้วก็ตื่นเช้ามานี่คือสวดมนต์ก่อนแล้วผมไปดูบทสัมภาษณ์หนึ่งผมชอบมากเลยเขาบอกว่าคุณเป็นนักร้องอ่ะคุณก็ต้องร้องเพลงทุกวันอ่ะมันเลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเหมือนกันนะครับคือเราเป็นผู้ประกาศข่าวเราก็ต้องออกเสียงต้องอ่านข่าวทุกวันน่ะมันคือเป็นการ
อืม ค่ะ
master your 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 craft อ่ะมันคือเป็นการทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆซึ่งนี่คือนี่คือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยอะครับ
ใช่เขาเขาบอกว่า practice makes perfect ซึ่งทุกวันเนี่ยสำหรับนักร้องหรือนักดนตรีหรืออะไรก็ตาม นอกจากนักกีฬาด้วยก็ได้ หรือนักวาดภาพหรืออะไรก็ตามทุกอาชีพต้องมีการฝึกฝนอยู่เป็นประจำเพื่อที่จะทำให้
อืม
perfect มากขึ้นถูกไหมฮะ อย่างอรุณีเองทุกเช้าก็จะต้องมีการฝึกซ้อมเอ่อซ้อมเสียงตัวเองเอ่อเพื่อให้เอ่อพลังเสียงดีขึ้นแล้วก็
อืม
range ไปได้ได้ได้ไกลมากขึ้น
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ พอลาตาจีจากพวกเราไปเนี่ยนะครับ เราก็มีการคุยกันว่าเออเราอยากจะทำคอนเสิร์ตเพื่อที่จะเป็น tribute รำลึกถึงลาตาจีนี่เป็นการเรียกโดยสุภาพนะครับ เป็นการให้เกียรติเป็นภาษาแขกลาตาจีนะครับ ก็เราก็เลือกเพลงกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอเป็น teaser หน่อยดีไหมครับเมื่อสักครู่คุณอรุณีเกริ่นมาแล้วว่าเธอขับร้องเพลงตั้งแต่นางเอกในสมัยยุคขาวดำอย่างมาดูบาลาเนอร์กิสเราก็เลือกมาด้วยเหมือนกันนะครับ มาฟังในเสียงเวอร์ชันของอรุณีกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าเลือกเพลงเหล่านี้มาเนี่ยเออมันมีความหมายอย่างไรบ้างอย่างเช่นเพลงในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นี่ถือว่าเป็นเป็นเป็นเพลงที่ทำให้เธอนั้นพลิกเลยนะฮะคือคือเธอโด่งดังจากเพลงนี้และกลายเป็นว่าจากนั้นมาเนี่ย นางเอกที่ได้เสียงของลาต้าไปเป็นเสียงของตัวเองในภาพยนตร์เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จคือต้องต้องแบบบางคน command ด้วยซ้ำว่า ฉันจะเล่นหนังเรื่องนี้ต่อเมื่อเป็นเสียงของลาต้าเท่านั้นหรือว่าต้องเป็นเสียงของลาต้าเท่านั้นถึงจะทำให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะใช่ มีอยู่เพลงหนึ่งในปีพศหนึ่งเก้าสี่เก้าที่เป็นเพลงที่เธอได้เบรกในบอลิวูดคือแบบคือเกิดเลยว่าก็ว่าได้ เพลงนี้คือทำให้ชีเกิดนะ เดี๋ยวขอ sample นิดนึง आएगा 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 आने वाला आएगा आएगा आएगा।
आएगा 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 आने वाला, आएगा आएगा आने वाला।
เราเคยทำโฟกัสกลุ่มด้วยซ้ำนะครับ หลังจากที่อรุณีกับผมเลือกเพลงกันแล้วเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับ เราก็เชิญ เพื่อนๆชาวไทยที่ไม่เข้าใจภาษา อินเดียเอ่อภาษาฮินดี หรือภาษาปัญจาบีก็ตามนะครับ ภาษาที่อยู่ในเพลงนั้นนะไม่เข้าใจแต่ว่า enjoy กับเพลง ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมามันคือเพลงเพลงนี้ครับ ที่ว่าทุกคนถึงแม้ไม่เข้าใจความหมายแต่ชอบเลย มันคือเพลงอะไรครับ
อจีบดาสตาเฮเย อันนี้เป็นเพลงที่เอ่อ ออกจะแบบแนวออเคสตราคือยิ่งใหญ่มาก แต่ยังเป็นขาวดำอยู่นะคะคุณวียังเป็นยังเป็นสมัยขาวดำอยู่นะ ซึ่งซึ่งน่าทึ่งมากๆว่า composer สมัยก่อนเนี่ยเขาเขาทำอะไรได้ยิ่งใหญ่จริงๆ ลองฟังดูนะคะ अजीब दास्तां है ये, कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिलें हैं कौन सी, न वो समझ सके न हम, अजीब दास्तां है ये।
कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिलें हैं कौन सी, न वो समझ सके हम।
จากนั้นเนี่ยก็มีอีกเพลงหนึ่งซึ่งอันนี้ผมก็จะพูดประจำในในรายการว่าอ่ะไม่ใช่ว่า Latin music หรือว่า Western music จะไม่มีอิทธิพลต่ออินเดียมีเหมือนกันผมฟังครั้งแรกเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่รู้จักพอเรามาได้ฟังอ่าต้นฉบับของเขาว่าอ้า <laughs> ที่มามันมาจากเพลงนี้นี่เองอยากจะให้ร้องให้ฟังก่อนครับเพลงนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวลองทายนะคะว่าชื่อเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรมาจากไหน
มาจากเพลงอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ये समा समा है ये प्यार का, किसी के इंतजार का, दिल ना चुरा ले कहीं मेरा मौसम बहार का।
ये समा समा है ये प्यार का, किसी के इंतजार का, दिल ना चुरा ले कहीं मेरा मौसम बहार का।
Bésame Mucho นะครับนี่ก็มาจากภาพยนตร์ในปี
Yes ถูกต้อง
หนึ่งเก้าหกห้า นางเอกที่ดังมากตอนนั้นคือคุณนันทานี่ก็เป็นที่มาให้คุณพ่อผมเนี่ยตั้งชื่อพี่สาวว่านันทาเพราะว่าเธอเกิดปี
ค่ะใช่
<laughs> หนึ่งเก้าหกห้า นี่คือที่มาบอกว่าทำไมพี่สาวผมชื่อนันทานะเพราะว่านางเอกที่ชื่อนันทาเนี่ยดังมากในปีนั้นนะครับข้ามมาทศวรรษที่
Inspiration มา
แปดสิบนะเฮมามาลินีนี่ก็เป็นโอ้ผู้ที่อ่าคือผมนึกถึงเสียงคนอื่นไม่ออกเลยนอกจากเสียงของลาต้าที่เป็นเสียงให้กับเฮมามาลินีนะครับแล้วก็ยังมีนางเอกคนหนึ่งที่ดังมากคือเรคานะครับแล้วก็อาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ในยุค แปดสิบ แสดงร่วมกับอมิตาภบัจจันเพลงนี้ก็โอ้โหเราเราเริ่มเห็นพัฒนาการละ departure จากจากขาวดำมาเป็นเพลงนี้นะครับเพลงนี้ก็เป็นมีความเป็นบอลลีวูดเลยฮะคือไปถ่าย
มากทำเนาะถึงถึงสวิตเซอร์แลนด์เลย
อืม
แล้วฉากฉากสวยมากๆเลยค่ะคุณวีถ้าใครยังไม่เคยได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องชมนะคะลองกลับไปดูหาใน
อ่ะ
YouTube ได้ชื่อซิลซิละนะคะเพลงต่อไปจะเป็นเพลงนี้
ครับ
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाहों में है गुल खिले।
दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
ये गिला है आपकी निगाहों से, फूल भी हो दरमियाँ तो फासले हुए।
มาถึงเพลงสุดท้ายครับ อย่างที่ผมบอกคือผมอึ้งมากว่าไม่คิดเลยนะฮะว่า <laughs> เธอจะเป็นเสียงให้กับ Miss World อย่าง Aishwarya Rai ได้ ในวัยที่ลาต้าตอนนั้นก็คือเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้สูงวัยแล้วนะครับ แต่เสียงของเธอยังเป็นสาวอยู่เลยอะคุณอรุณี
हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो।
हम अकेले खो न जाए, दूर तुमसे हो न जाए, पास आओ गले से लगा लो, हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। ด้วยอายุของคุณลตาเนี่ย ยิ่งท่านยิ่งสูงวัย สเกลยิ่งเพิ่มขึ้นอ่ะ คีย์อ่ะ โน้ต คีย์โน้ตยิ่งเพิ่มขึ้นอ่ะ คุณวีเชื่อไหมคะว่าตอนแรกนี่อยู่ที่ C เอ่อ C sharp ที่ที่ D นะคะ เพลงแรกๆ เสร็จแล้วถัดมาเป็น
อืม
คีย์ E เสร็จแล้วมาเป็น F F sharp นึกออกไหมคะ คือยิ่งสูงวัยยิ่งร้องได้ดีขึ้น ยิ่งยิ่ง polish มากขึ้นอ่ะ ซึ่งมันอัศจรรย์จริงๆอ่ะคุณวี
ครับครับอย่างที่บอกกันครับว่าเป็นแรงบันดาลใจได้ดีมากๆเลยกับทุกอย่าว่าแต่นักร้องเลยครับผมว่าเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยก็มีเป็นไอดอลเลยนะครับว่าประโยคนั้นประโยคเดียวเลยครับที่บอกว่าคุณเป็นนักร้องอ่ะคุณก็ต้องร้องเพลงทุกวันอ่ะใช่ครับเราเป็นผู้ประกาศเราก็ต้องประกาศทุกวันถึงจะไม่มีใครจ้างเราก็ต้องฝึกออกเสียงทุกวันเพราะว่านั่นคือ craftsmanship ของเรานะครับนั่นคือสิ่งที่มันมันมีมันมีความหมายมากแล้วมันมันผม relate กับประโยคนี้มากเลยนะครับ อารุณีเองแหละครับเราอยากจะให้ คือเราเราเรียนรู้อะไรจากชีวิตของลาตาจีได้บ้างครับเธอเป็นตำนานเนาะเธอเธอแบบว่าความหมายของเพลงเพลงแรกเนี่ยนะครับที่เราเริ่มรายการเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะปิดรายการอีกรอบหนึ่งด้วยด้วยด้วยท่อนนั้นนะครับว่าถึงแม้ชื่อจะหายไปถึงแม้ใบหน้าจะเปลี่ยนไปนะครับน้ำกุมใจก็น้ำคือ name ก็คือชื่อชื่อจะหายไปเจฮราจะเปลี่ยนไปนะครับแต่เมรีอาวาสฮีปหจานฮะคือยังไงเสียงก็ไม่เปลี่ยนเสียงของเธอก็ยังอยู่เป็นอมตะตลอดไปนะครับมันคือความหมายที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับอืมครับอรุณีอยากจะฝากอะไร
สิ่งที่ยังคงอยู่ เราเรียนรู้
ให้กับ คุณผู้ชมบ้างครับ
สิ่งที่เราเรียนรู้จากนักร้องคุณ Lata Mangeshkar นะคะ คือ dedication วินัย ความความมีเฟธความมีศรัทธาในสิ่งที่ตนเองรักอยากจะเป็นและอยากจะทำแล้วก็ความมีวินัยสองอย่างนี้นะคะจะพาให้เราไปไปสู่จุดสูงสุดของสิ่งที่เราจะทำที่เราต้องการจะทำในชีวิตอะมันเป็นสิ่งที่ที่นำพาเราไปถึงจุดมุ่งหมายของเราได้วินัยและศรัทธาความฝึกฝนเป็นประจำขาดวินัยไม่ได้นะคะคุณวี
ครับ
อันนี้จำเป็นสิ่งเรียนรู้
มากๆเลยนะครับ พรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอต้องมีวินัยและต้องมีศรัทธาด้วย <laughs> ครับสวรรค์ให้พรมาแล้วแต่อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะจะพัฒนามันไปสู่จุดไหนนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากชีวิตของ Lata Mangeshkar นะครับซึ่งจากเราไปเมื่อปีที่แล้ววันที่หกกุมภาพันธ์วันนี้เรารำลึกถึง Lata Mangeshkar ในโอกาสครบรอบหนึ่งปีการจากไปของ Lata Mangeshkar ขอบพระคุณคุณอารุณีมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดมีผลงานภาพยนตร์อย่าลืมมาแบ่งปันกันนะครับในรายการ Thailand Morning Call วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
นอนขอบคุณคุณวีมากๆนะคะ
नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा।